ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Terraria อันนี้ก็อยู่กับน้องครับ ตอนนี้รอน้องเข้ามา รอครับแป๊บหนึ่ง ครั้งนี้ผมจะพาไปนรก
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไปก่อนเดี๋ยวจะเก็บก่อน
เออ นี่ไงครับน้องผม แล้วก็ลงนรก
ไม่คิดเลยเอาลูกบอลไฟมากับสัตว์เลี้ยงได้ทั้งสองตัว
ไม่ออกไม่ใช่ สัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่ซอมบี้นะจะเอาไหม
ไม่ ไม่ต้องก็ได้แค่ค้างคาว
เฮ้ยรอแป๊บนึงดิโอ้โห รอพี่หน่อย
รออย่างนี้ ไปหาที่หลบฝนก่อน นี่รอให้ฝนหยุดตกก่อนนะ
ลงไปเลย
น้ำ ถ้าเกิดน้ำมันท่วม
ครับแอก
ไปเลย เฮ้ยลงมากลัวหลุดหมดพี่ก็ลงไปก่อนเลย กลัวหลุดหมด ต้องค่อยๆลงมา
ลงไปเลยแมปแล้วโหลดไว้
ไป ไป ไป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 อุ้ยอุ้ยจะกระโดดครับ
หมู
ก็จริง ลงมาน้ำเลย นี่สลาม ออโต้ โอเค
มาเพชรกล้าตามพี่มา เร็วๆเราต้องรีบไปกัน
ไหน
เอิมผมไม่ชอบเสียงนี้ต้องปรับ
โอ้โห ถึงกับปิดเลยเหรอ
พี่ไม่ค่อยชอบเสียงมันเท่าไหร่ โอ้โห ไม้เท้าเห็ด โหดว่ะ โอ้ยได้ยินเสียงบุ๊กบุ๊กด้วย
ไม่เอากระต่ายกัน ปล่อยเห็ดนี่มันดังบุ๊กบุ๊กบุ๊กเลย
ไม่รู้เห็นทำไมมันเสียงงั้นนะ
อยู่ในน้ำฟันมันจะดังบุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ก็มันโดนน้ำอ่ะ ลงไปเลย นั่นแหละ ลงมา
โอ้ลูกบอลไฟใครตาย
อู้ยเห็นผี เอ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้
ใช่ซอมบี้พี่บอสบอก
ไม่รู้
ยุยยุยยุยกลัวลาวา โอ้ พี่เรียงกันเหมือนอะไรสักอย่าง
เป็นไง พี่ฆ่าไป
เฮ้ยเหมือนเล็กกลางโอ้ย
หล่นเหรอ
อืมโอ้ยอีกแก้ว
ว่าแล้ว
โอ้รอด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเจอเด็กด้วยเฮ้ยเฮ้ยเด็กตายไหมเด็กตาย
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว พี่ได้แล้ว
ไป เฮ้ยเราต้องมายืนอยู่บนหินนี่ หิน
หินที่เราสร้างไว้เฮ้ย อ้าว
นั่นมัน
อ๋อ บอส เอ้ย ตัวนั้นยังไม่เกิดเลย เผลอกดไปแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ยมีอีกมีอีกเห็นแล้วล่าง เสียงเขา
<laughs>
นี่เรียบร้อยล่วงไปแล้วลูกตา
ได้ละเก็บได้ละ
ใช่ไหมเห็ด
เฮ้ยแต่เราต้องดูก่อนไอ้ตัวนั้นยังไม่เกิดเลย
ก็ซูมดูเอาก็ได้เนี่ยซูมดู นี่แมปพี่บอสเหรอ
แบบพี่
เมื่อไหร่มันจะเกิด นานไหมเนี่ย
อู้ เสียงอะไร
อ๋อนี่ เราจัดการเอง เละเลยโอ้ยไม่ตังหล่น ต่อตังไปซื้อลูกกระสุนปืนกล
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ครั้งนี้หนูจะลองเอา อาร์ พี จี นะยิงใส่บอสตอนนั้น
ไม่ตายอักจังเลย
จะลองถล่ม โอ้
ถ้าจะลองถล่มพี่ก็จะใช้ปืนนี้ยิงใส่มัน
อุ้ย ไหนปืนรัวใช่ไหม
อืม
โอ้ ช็อตกัน
กล้ามีย้ำปืนไหม
นะเดี๋ยว
เยี่ยม
โคตรรัว
ก็ว่าได้จากบัวเฟสอะ
นี่ นี่
ดูดิไอตัวนั้นเกิดยังพี่ว่าคนเต็มบ้านเลย อุ้ย อุ้ย
มันต้องมีคนเสียสละไปดูคนหนึ่งอ่ะ
อุ้ย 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 เอ้ยกดออกไม่ได้กล้าช่วยฆ่าบอล ช่วยฆ่าตัวที่กัดพี่หน่อยช่วยฆ่า
คนไหน
กดออกไม่ได้โอเค
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ย
ถือไม้เท้าเห็ดไว้ดีกว่าตีได้ไกล เรียบร้อย
พี่ว่าเราต้องรอ
เอ้ยนี่กระเด็น ต้องรออีกนานไหม
ไม่น่านาน
โอ้สลามไฟขอข้าวก่อน กล่องเปล่าเกลี้ยงเลยนะ เนี่ย
เฮ้ยเจ็บอ่ะ
<laughs>
โอ้ยรอไปเถอะ
อ้าฉัน ต้องดีกว่า
ทำไมมันเกิดช้าจัง อย่าบอกนะมีคนเช่าครบแล้วอะ
นอน นอนเล่นดู
เฮ้ย ไม่จริง
แต่ว่าไปดูก่อน
เออดูให้พี่ด้วย
รู้ ต้องจะบินทำเรียกกัน
มายัง
จะไปรู้ไหมไปดูก่อน
ดีดีดี โอ้ไม่โอ้
ไม่มี
โหวางประตูให้หน่อย ประตูหลุดไม่มีใครมาเช่านะ
นะ ไปดูก่อนมีประตูเปล่าไม่มีประตู
ในกล่องในกล่อง หาดู
ในกล่องนะ
ในกล่องนั่นแหละหาดู
อืมอืมอืม
เอามามาครับก็ได้ในกล่องอื่นๆในถังขยะก็อาจจะมี
ไม่มีว่ะ
งั้นก็หาอะไรทำไป ไม่ค่ะละตอนนี้ขี้เกียจ ใครทุบไฟและทุบประตูวะ
ไม่รู้
นี่เหรอเพชรก้า น้ำยากันไฟ
เออ มูสิบกว่าอันนั้น
<laughs> พี่มีบอกแล้ว
นี่เหรอ น่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยพึ่งเนี่ยเอาไปดิ
เฮ้ย เฮ้ย มีเหรอ
เออ
พี่ว่าไม่มีนะ
มีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เปิดกล่องไม่ได้กล้าเปิดอยู่
เมื่อกี้มือหนูไปเผยโดนนั้นไง ของก็เลยบุ๊บเข้าไปในกล่องพี่บอส นี่คือกับดักเหรอ
นะ
ไปทิ้งทำไมในถังขยะกับดัก
เก็บไว้เป็นที่เก็บอย่างหนึ่งของเรา
โอ้โหในถังขยะ ของจริงนี่
เออออฟฟิศ
อะไร
กับบอสไง
เมื่อไหร่จะมา
ก็เรายังไม่ได้ซ่อมประตูมันจะมาให้หรือ ฮันนี่ โอ้
ข้าว จ้า จ้า
โอ้เสียวเหมือนกินขนมกรอบๆเลย เดี๋ยวนะพี่ว่าพี่จะทำอะไรนะอ๋อ อืม
ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี
อืมพี่ก็ว่างั้นแหละ
แค่ร้อยเอพีซีมันมาเช่า
มันคงไม่เช่าหรอกมั้งบ้านเราๆอย่างเงี้ย
โอ้โห เราไม่มีประตูมันก็คงไม่มา
เราต้องครับ
เอ้ยไอ้นกสวรรค์ทำไมมันชอบบิน
ถ้ามีไม้สักหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยวจะวะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะบินไปฆ่ามันก่อน เจอละ มา อืมอืมเอาไปกินขอบคุณ เอ้าจะบินขึ้นไปอีกทำไม มันเกือบจะบินมาฆ่าพี่วอแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของเราไม่ได้สัตว์บินได้เนาะ
อืม
ใช่แล้ว
พิลามแล้วลามแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพึ่ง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 พี่บอสอะบิน เฮ้ยผู้หญิงเลย เฮ้ยไอเด็กขายกับดัก
เฮ้ยยูนิคอร์น เฮ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์น
เรื่องไหน
เนี่ยมาดูดิ
เดี๋ยวเพิ่งฆ่ามันดิ
โอ้ยูนิคอร์นกัดได้ปะเนี่ย
โอเค
เอาไปกล้าฆ่ามันทำไม
เอา ไปแล้วไปไหน โอ้ฆ่ามันได้นี่มัน
ไม่แกยูนิคอร์น
ได้
ยูนิคอร์นฮอน
ได้เลยไหม
อ๋อเขายูนิคอร์น ใช่เปล่าไม่รู้
ฮีอ่านดิ ตอนนี้อยู่ไหน
ที่มีน้ำอุ้ยค้างค้างเอ้ยเกือบ
อุ๊ย หิ่งห้อยเนี่ย
ลามแล้ว
โอ้แบบไม่โหลด เกือบบุ๊กเข้าไปในแมป อยู่ไหนเนี่ย โอ้พื้นที่สีฟ้ากำลังลามมาถึงแล้ว
ถึงต้นไม้ใช่ปะ
มันเลยต้นไม้แล้ว
เฮ้ย
มันจะมาถึง ดินแดนนรกมหัศจรรย์ ซึ่งตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็น
เฮ้ยพึ่งกัดกับหิ่งห้อย
หิ่งห้อย
สะลือ
หิ่งห้อย โอ้พี่วัดลองเอาเคลเอ้ยไม่ใช่ เอาไอ้สีม่วงๆแล้วลองมา ที่นี่ดิเนี่ย
ทำไม
ที่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหิมะตกอ่ะ
อะไรสีม่วง
มันจะรู้สึก เนี่ยไอ้สีม่วงๆที่มันลอยตามเราอยู่อ่ะ มาตรงเนี้ยมันรู้สึกมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอ่ะเนี่ย แต่มาตรงดินเนี่ยมองเห็นชัดปิ้ง อืมอืมตาม
ระเบิดพึ่งเราไม่ต้องกลัวหมดโอ้โห
เยอะไง
อืมร้อยกว่า โอ้พึ่งบินเต็มเลย
เราอยู่มาที่ไหนสักอย่าง ซึ่งอยู่ในปราสาท ของทาเคชิ
ใช่ไหม
ไม่รู้ทาเคชิอยู่ไหน โอ้มีกระโหลกด้วย มีกระโหลกเปล่ามีกระโหลกเปล่าลงมาดิ โยลึกขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยรุดแมปรุดแมปพระเจ้าช่วย
ไม่รู้จะทำอะไรอยู่
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จะทอดกล้วยทำไม มันไม่มีกล้วย
โอ้ยก้อนไฟ
ยาฮู ยาฮูใครมันยิงอะไรมาวะเนี่ย ตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าพี่บอสอยู่ที่ไหนโอ้ มองใกล้ๆก็เห็นแล้ว ยังยังไม่รู้ โอ้เก็บรายละเอียดมาได้แล้วนะ เฮ้ยมีประตูเว้ยมีประตูเว้ยเข้าเข้าเข้าเย่ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ งั้นต้องขุด นี่จะบอกให้ทุกคนรู้ไว้ด้วยว่า
ว่า
ขุดไอ้ที่มีสมุดกองกองอยู่อ่ะขุดปุ๊บจะได้ตำราเว้ยบางทีจะไม่ได้ ก็ขุดไป
อืมไหนอะ
อยู่ที่ไหนก็ได้ ตามมาสิ มองไม่เห็น
อ๋อที่มันเป็นตู้สมุดปะ
เออ ไอ้ที่มันเป็นกองกองอ่ะ วางอยู่ขุดไปเรื่อยๆถ้าเกิดมันเป็นเลขสีเขียวมันก็เออมันทำอะไรไม่ได้หรอก
อู้พี่ได้ที่มันเป็นก้อนใหญ่
แต่มันจะเป็นแร่งสีสีแดงๆนะพ่นได้ โอ้
ๆที่เป็น
เฮ้ยพวกนี้ปั๊มกระดูกได้นะ
ก้อนเป็นสัตว์กระดูก
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
นี่ไง นี่ไงกองกองสมุด
โอ้ยไม่ใช่อันนั้นตู้
อ๋อเพราะพี่ก็ขุดแล้ว
เนี่ยไอ้พวกสมุดสีเขียวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ แบบไอ้ที่มันเป็นมีชั้นวางอะ
อ๋อ
แบบไม่ใช่ตู้นะ
มีชั้นวางข้างๆวะ
เออด้านล่างอะ แน่แน่แน่มาดูดิมาดูดิ
นะ อ๋อ
แน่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 
ขุดเลย
อยู่ที่ชี้อยู่ มันจะสุ่มเอา จะสุ่มเป็นสมุด ไม่รู้ว่าแท่งสีเขียวมันทำอะไรได้
เอาไว้ยิงปืนมั้ง
สีเขียวนะ ไม่ใช่สีแดง อุ้ย บินจะตก
โอ้ยโอมาแล้ว
เออเอ้ยนี่ไงเป็นหัวอะไร
ว้ายสมุดที่กาก
โอ้ขุดเละหมดเลย โอ้ขุดทีมันติดไฟเลย
อื
โอ้จระเข้จระเข้จระเข้
มไล่ไล่ไล่กันใหญ่เลย
เออ ตึ๊บตึ๊บ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมครับ
อืมออกทำไม